ร้านกาแฟ Touch and Go ในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรี มีดีอย่างไรไปฟังสองแม่ลูกเจ้าของร้าน เล่าให้ฟังกันเลยในคลิปนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันครูวรรณราเตี้ยแจ้นะคะเป็น แม่ของบาริสต้านะคะที่ของร้าน Touch and Go นะคะที่เปิด ร้านกาแฟเนื่องจากภาวะโควิดตอนนั้นลูกชายนะคะก็คือสายการบินปิดไม่ได้ทำการก็เลย ไปทำการเรียนชงกาแฟนะคะแล้วก็มาเปิดร้านในช่วงที่มีเวลาว่างก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีนะคะแวะร้าน Touch and Go ได้นะคะตลอดเวลาที่บาริสต้าเราไม่ได้ขึ้นบินนะคะก็จะกลับมาชงกาแฟอร่อยๆนะคะร้านของเรานั้นอยู่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้นะคะอยู่หลัง โรงเหล็กเมทัลชีต นะคะสายเดียวกับวัดบ่อหลวงนะคะเป็นร้านเล็กๆนะคะบรรยากาศธรรมชาติถ้ามาในโอกาสต่างๆที่ร้านของเรามีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะร้านของเราก็จะสมนาคุณหรือแจกฟรีนะคะไม่จำหน่ายค่ะเพราะฉะนั้นอยากทานกาแฟอร่อยๆแล้วก็เป็นกาแฟที่ บาริสต้านั้นเป็น biker ด้วยนะคะก็คือจะไปท่องเที่ยวตามภาคเหนือนะคะขี่บิ๊กไบค์แล้วก็จะไปชิมกาแฟ ไปถึงประเทศลาวไปอะไรนั่นก็จะ สั่งกาแฟมาทานวัตถุดิบของเรานะคะสั่งมาไม่ใช่วัตถุดิบท้องถิ่นนะคะกาแฟชั้นดีจริงๆค่ะนะคะเพราะนั้นขอเชิญชวนมาสนับสนุนนะคะ กิจกรรมยามที่ลูกชายไม่ได้ไปฝึกบินนะคะก็มาชิมกาแฟได้นะคะตามป้ายนี้นะคะ <laughs>
เมื่อก่อนเป็น flight planning flight planning เวลาเราส่ง flight plan ส่งปล่อย flight ไปทีหนึ่งครับมันก็จะมี request ว่าถ้าเป็น flight training อย่างเงี้ยครับก็จะเป็น request บอกหอว่า request touch and go training flight อะไรเงี้ย touch and go เนี่ยเป็นท่าการบินท่าหนึ่งที่นักบินเอาไว้ฝึกแบบว่า เอาไว้ฝึก landing ครับเครื่อง approach ลงมาเสร็จปุ๊บแต่รันเวย์วิ่งไปพักหนึ่งวิ่งขึ้นไปใหม่แล้วก็ตีวง ตีวงเข้าอ้อมรันเวย์มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงไปใหม่อย่างเงี้ยทำแบบ5-6 รอบอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็เลยเป็นชื่อที่มา จุดขายอะครับผมว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวนะ เพราะว่าพอเกษียณกันหมดแล้วครับแล้วก็ หาอะไรทำตอนว่างครับผมก็ว่างกันหมดแล้วแล้วก็ ไม่ให้เขาว่างมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเบื่ออะไรเงี้ย ก็สนุกดีก็ได้ลองทำ เหมือนออกจาก safe zone นะพี่เหมือนคนทำงานประจำทั้งชีวิตเนาะก็ลองออกจาก safe zone เนาะว่า เฮ้ยเนี่ยเป็นธุรกิจแรกของเราเนี่ยครับเฮ้ยเราจะต้องทำไงทำไงทำไงต่อเงี้ยครับ สุดท้ายก็ใจเย็นครับพี่ใจเย็นแล้วแบบ เดี๋ยวมันก็ต้องค่อยๆมามันก็จะมามันก็จะหายมาก็จะหายมาก็จะหายเพราะฉะนั้น การทำให้มันอยู่อะผมว่า ยากที่สุดละ สำหรับผมนะ